สวัสดีค่ะ อุ๊ย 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 ออร่า สวัสดีค่ะ ออร่าดู สวัสดีค่ะ โอ้ วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนเอ่ย วันนี้ออร่าพาไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวไหนนะ ไปเที่ยวน้ำตกไหม
น้ำตก
ออร่าชอบไหมน้ำตก
น้ำตกนะ
โอเค วันนี้พาไปเที่ยวน้ำตกนะ ออร่า สวัสดีค่ะ
ออร่า สวัสดีค่ะ
<laughs> ออร่า จะพาไปเที่ยววัดเหรอคะ ออร่าจะพาไปเที่ยววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ค่ะ มีน้ำตกอยู่ตรงไหนนะ ฝนตก ออร่าจะพาไปดูน้ำตกนะ ดูน้ำตกไหม
น้ำตก
น้ำตก น้ำตก ไหน อยู่ไหนนะ เบย่าอยู่ไหนคะ เบย่า พี่เบย่าไปไหนคะ
เบย่าไป
เบย่าไปไหนนะ
เบย่าไปโรงเรียน
อ๋อ เบย่าไปโรงเรียน ออร่าอยากไปโรงเรียนไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย เจอน้ำตกหรือยัง
น้ำตก
น้ำตกอยู่ตรงไหนคะ อยู่นี่ไง เจอแล้ว ออร่าไปเล่นไหม
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำไหม
น้ำ
ไปเล่นน้ำตกไหมคะ
น้ำตก
ออร่าชอบเหรอ
ชอบ
ชอบ โอ้ ไปไปไป ไปดูน้ำตกกัน ลงไหม ลงรถไหมคะ ออร่าดูพี่กี้มา พี่กี้ บายบายพี่กี้หน่อย พี่กี้ สวัสดีค่ะ อ่ะ จุ๊บพี่กี้หน่อยแล้ว ส่งจุ๊บหน่อย อ่ะ จุ๊บ <laughs> พี่กี้ พี่กี้ ออร่าคิดถึงพี่กี้ไหม คิดถึงพี่กี้ไหม ฮะ โอ้ สนใจน้ำตกอย่างเดียวเลย อ่ะ ไหนไปดูซิน้ำตกน่ะ อ่ะ ไปดูเร็ว ไปดู ไปดู ไม่เอาเหรอ ลงไหม เดี๋ยวมีจอดรถให้ ตอนนี้ พาหมูน้อยขับรถเล่นรอบวัด อ๋อ หมูน้อยเพิ่งตื่นนะคะ หนูเพิ่งตื่นค่ะ มาเร็ว มาเร็ว มาดู มาดู ไปดูน้ำตก ไหนหนูออร่าจะพาเที่ยวน้ำตก อยู่ไหนนะ ปะ ไปเล่นน้ำตกกันเถอะ ออร่าน้อย พี่สบายดีไหมคะ สบายดีค่ะ หนูน้อยพาชมน้ำตกนะ โอ้โห หน้าตาแลดูแบบว่า <laughs> เปล่งประกาย เปียกไหมเปียกไหม เปียกไหมคะ เปียกเปียกไหม นี่ค่ะน้ำตก อุ๊ยจะถอดเสื้อแล้วเหรอ <laughs> ไม่ถอด ถอดไหม ถอดไหมคะ ถอดแง ถอดเสื้อเล่นน้ำเหรอ <laughs> เย็นไหมเย็นไหม เย็นไหมคะ เย็นไหมคะ <laughs> อันนั้นอะไรอะคะ ก้อนหินเหรอคะ ก้อนหินเหรอคะ โอ้ จ้า เอาแล้วชอบน้ำตกไหมคะ ชอบจ้า สวัสดีค่ะพี่ฝน สวัสดีค่ะคุณสุญญตา <laughs> พาหมูน้อยมาเล่นน้ำตกค่ะ ฝนตกต่อกัน 2-3 วัน ว้าย สวัสดีจ้า ไปยังเอาล่ะ โอเคยัง สนุกไหมคะ สนุกไหม ป้ามามิพาขี่รถขี่รถไหม ขี่รถไหมคะ อ๋อน้ำอยากเล่นน้ำอย่างเดียวเลย ออร่าไปหาแม่ปอไหม ไปหาแม่ปอไหมคะ ไปไหม น้ำแม่ปอแกอยากเล่นน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ หืม เพิ่งตื่นหนูนอนเพิ่งตื่นค่ะมามีก็เลยพามาขับรถเล่นนะคะ ขับรถเล่นชมวัดชมน้ำตก จ๋า ไปขี่รถไหม นี่พาไปขี่รถ ใครมานะ ใครมาสวัสดีค่ะ <laughs> จ้าเอาละเหยียบน้ำเหรอคะ เปียกๆไหมอ่ะ อยู่ไหนแม่ปอจะไปรับอยู่น้ำตกเนี่ยค่ะระหว่างทาง อยู่ตรงเลยกุดแม่เทียนมา สวัสดีค่ะพี่ขวัญ มาเที่ยววัดไหมคะน้ำตก ช่วงนี้มีน้ำตกให้เที่ยว พี่ปรางออร่าจ้า <laughs> สวัสดีค่ะออร่าเองค่ะ ออร่ามาเล่นน้ำตกค่ะ วาย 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 มาเลยมาหาแม่ปอออร่าไปหาแม่ปอไหม ว้าย no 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 เปียก <laughs> ไม่เอานะคะ ระวังตุ๊กตาเปียกน้ำนะ ใครมานะระวังรถนะ ใครมาเนี่ย ดูสิ ไม่รู้มองไม่เห็น อันนี้อะไรคะออร่า อันนี้อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะใบอะไรจ๊ะ รีวิวหน่อยเร็ว ออร่าจ๊ะ ออร่าระวังนะมีรถมา มีรถมา <laughs> แม่ปอบอกเดี๋ยวมารับจะไปไหมพี่ปอตอนนี้เล่นน้ำสนุกสนานว้ายตุ๊กตาเปียกน้ำ เดี๋ยวนะลูก ไม่เอาน้องอาบน้ำนะคะโอเคไหม กำลังเนียนเขากำลังหาทางเนียน ค่อยๆให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เปียกแล้วเขาก็จะลงเล่นน้ำแน่ๆเลยนี่คือแผนการใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าอันนี้ใบอะไรคะออร่า อร่อยไหมใบอันนี้อร่อยไหมหนูเคยกินไหม
เอาอะไร
<laughs> ไม่เอาไม่อร่อยเลยจ๊ะ <laughs> ปะมามิพาไปหาแม่ปอไปไหม ไปขี่รถไหมคะ ไปไหม ไปไหม ไม่ไป เล่นน้ำ ติดใจแล้วล่ะสิ วาย ระวังนะ ว้ายใครมาใครมาใครมา
ตาอี
ใครมา
ตาอี ตาอี
ใครมาสวัสดีค่ะ
จะไปกินช็อกโกแลตดีกว่า
ว้าว
มีช็อกโกแลตเดี๋ยวให้พี่เบย่ากินดีกว่าออร่าไม่ต้องกิน เย
โอ้โห
้
<laughs> เดินไปอัตโนมัติ
เย้
<laughs> โอ้โหไม่
เย้
บอกลาแบบนี้เลยเหรอคะ ออร่าคะ
เย้
ออร่า
บ๊ายบายยังบ๊ายบายแบบนี้ยัง
ว้าย โอ้โห ได้ยินคำว่าช็อกโกแลตเดินไปเลย ออร่าไม่ไปกับมัมมี่เหรอคะรถเราอยู่โน่นนะนู่นรถเรา ไปไหมไปกับมัมมี่ไหมคะ
ไปไหม ไปไหมไปกับแบบนี้นะ ไม่ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บบาย โอเค ออร่าไปเที่ยวกับแม่ปอแล้ว ออร่าไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะคะท่านผู้ชมวันนี้ลาก่อนตัวละครเรานางเอกของเรื่องเรา ไปซะแล้ว